สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าวง blackpink นั้นเป็นวงที่ไม่ค่อยใช้ CG ในการทำ MV เลย หรืออาจจะเรียกว่าไม่เคยใช้เลยก็ได้ เรียกได้ว่าด้วยความใจป้ำของ yg นะครับ MV แต่ละ MV ของ blackpink นั้นเรียกได้ว่าอลังการและใช้เงินเยอะมากๆ และไม่ใช่แค่เงินเยอะอย่างเดียวนะครับ เพราะว่างานศิลป์ใน MV นั้นสวยมากๆ ใน MV ที่ yg ออกแบบนะครับจะชอบมีลูกเล่นแบบใหม่ แล้วก็ไม่เหมือนใคร และแน่นอนนะครับว่าศิลปินต้องมีความเป็นมืออาชีพในการถ่าย MV ด้วย วันนี้นะครับแอดก็เลยจะมานำเสนอในหัวข้อ ฉากที่อลังการที่สุดของวง blackpink ซึ่งแอดจะรวมฉากต่างๆนะครับที่แอดคิดว่ามันดีมากๆ และก็ดูเป็นฉากที่ลงทุนเยอะมากๆนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าทั้งคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินเอง แอดนะครับจะดูองค์ประกอบของฉากนั้นว่ามีสเกลที่ใหญ่และก็ดูลงทุนเยอะไหม โอเคครับ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ ขออนุญาตทุกคนนะครับเลื่อนลงไปกดติดตามแอดมินนิดนึงเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้แอดด้วย โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่ฉากแรกนะครับ เป็นฉากท่อนฮุกของเพลงใหม่อย่าง How You Like That ซึ่งฉากนี้นะครับเป็นเหมือนการเลียนแบบป่าอเมซอน โอ้โห เรียกได้ว่าสเกลของฉากนี้นะครับใหญ่มากๆ แอดเนี่ยยอมความกว้างของสตูที่ใช้ถ่าย MV เลยนะครับ เป็นห้องที่กว้างมากๆ ฉากนี้นะครับได้ใช้ต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ได้ทำการจัดแสงให้เหมือนสาวๆ Blackpink เต้นอยู่ในป่า เรียกได้ว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่น่าจะใช้ตังค์เยอะมากสำหรับเพลงของ Blackpink มาที่ฉากต่อมานะครับ เป็นฉากเดี่ยวของโรเซ่ใน MV How You Like That ถึงแม้ฉากนี้จะออกมาแค่นิดเดียว แต่แอดบอกเลยว่าแอดโคตรชอบฉากนี้เลย เพราะวิธีการถ่ายทำมันดูน่าสนใจมากๆ และโรเซ่นะครับมีความโปรมากๆในการถ่าย ถึงแม้เธอต้องนั่งเก้าอี้ตีลังกานะครับ แต่โรเซ่นั้น inner ไม่หลุดเลย ต่อมาเป็นฉากเดี่ยวของลิซ่านะครับ ฉากนี้ได้ดึงความเป็นอียิปต์ออกมาได้ดีมากๆเลย ฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าไม่บอกว่า Blackpink จะมาถ่าย MV นะครับ ก็นึกว่าเป็นฉากในหนัง ทั้งการจัดแสงทั้งสิ่งของต่างๆนะครับ มันดูไม่ปลอมและมันดูจริงมากๆ และเมื่อฉากนี้มาบวกกับลิซ่าที่หลายคนบอกว่าหน้าตาคล้ายคลีโอพัตรา มันเลยทำให้ฉากนี้สมจริงสุดๆไปเลย มาต่อที่ฉากต่อมานะครับ ฉากที่ใครเห็นแล้วก็ต้องร้องว่าโอ้โห ซึ่งแอดไปดู reaction ของชาวต่างชาติมานะครับ มีคนบอกว่าจีซูนั้นเหมือนราชินีของนรก มันก็เหมือนจริงๆนะครับ เพราะว่าจีซูดูมีอำนาจมาก และฉากนี้ก็เล่นใหญ่อีกแล้ว เพราะว่าด้านหลังนะครับเป็นการใช้ไฟจริง เพื่อให้เกิดสะเก็ดไฟตกลงมา ส่วนในเรื่องของสเกลฉากนะครับ แอดไปส่องมาใน MV Making Film ของเพลง How You Like That ถือว่าห้องที่ใช้ถ่ายทำฉากนี้นะครับเป็นห้องที่ใหญ่มากแล้วก็มีร่มอยู่ด้านบน สุดท้ายร่มพวกนั้นก็ถูกนำมาเผานะครับ อามาที่ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของเจนนี่ ซึ่งฉากนี้นะครับน่าจะเป็นฉากเดียวกับของจีซู แต่ว่าเป็นก่อนที่ร่มนั้นจะถูกทำลายแล้วก็ถูกเผา และบรรยากาศของฉากนี้บอกได้เลยว่าเหมือนอยู่ในความฝันเลย ถึงแม้ฉากนี้นะครับจะเป็นฉากเดียวกันกับจีซูแต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศต่างกันมาก ของจีซูดูเหมือนจะมีความร้อนระอุเหมือนเป็นทะเลเพลิงในนรก ส่วนของเจนนี่นั้นจะดูมีความเบาสบายเหมือนอยู่บนสวรรค์ ถึงแม้สองฉากนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันมาก แต่เมื่อมาอยู่ใน MV เดียวกันก็เป็นความแตกต่างอย่างลงตัวนะครับ ต่อที่ฉากต่อมานะครับ ฉากนี้เป็นฉากสุดท้ายใน MV ของ How You Like That และก่อนจะผ่านมาถึงฉากนี้นะครับ จะมีฉากทางเดินผ่านมาก่อน ซึ่งเมื่อผ่านฉากทางเดินมาแล้วก็จะมาถึงห้องนี้นะครับ และฉากนี้เนี่ยแอดคิดว่าคงต้องใช้เวลานานในการเซตฉากเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมม้าด้านหลังนะครับ แอดก็ไม่รู้นะครับว่าใช่ม้าหรือเปล่าแต่มันดูคล้ายม้าไม้เมืองทรอยมากเลย และไหนจะแดนเซอร์อีกนับหลายสิบคนนะครับทำให้ฉากนี้เนี่ยแน่นอนว่าต้องลงทุนพอสมควรเลยแหละ เออแอดก็ลืมฉากเริ่มต้นไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสถานที่นี้เนี่ยมันคล้ายกับสถานที่แรกที่ถ่ายใน Kill This Love เลยนะครับ แอดมินก็เลยคาดการณ์ว่า 2 สถานที่นี้นะครับน่าจะเป็นสถานที่เดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนฉากในการทำเพลงนะครับ แต่แอดบอกได้เลยว่าอลังการและดูแพงทั้งสองฉาก ฉากต่อมานะครับเป็นฉากใน Kill This Love เช่นกัน ฉากนี้เป็นฉากที่น่าตราตรึงใจมากเลยสำหรับเจนนี่ เพราะฉากนี้ YG ได้ผลิต Black Swan กับ White Swan ที่ตัวใหญ่มากๆ หรือเป็นหงส์ดำกับหงส์ขาวนะครับที่เอาปากไปชนกันจนกลายเป็นรูปหัวใจ และภาพด้านหลังนะครับก็เป็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็มีควันเล็กน้อยลอยอยู่รอบๆ บวกกับเงาสะท้อนของน้ำที่ไปกระทบกับตัวห่านนะครับ เป็นฉากที่งานศิลป์สวยแล้วก็คุ้มค่ากับการมองสุดๆ และนี่นะครับก็เป็นครั้งแรกที่เจนนี่ใช้สลิงด้วย เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับเจนนี่ และฉากต่อมานะครับก็เป็นฉากท่อนฮุกของ Kill This Love มันแหละ ฉากนี้นั้นก็ทำออกมาเหมือนหนังอีกแล้ว ฝรั่งหลายคนบอกว่าฉากนี้นั้นเหมือน Tomb Raider โดยรูปปั้นด้านหลังนะครับเขาทำเป็นเทพีแห่งความรักที่ถูกทำลาย ซึ่งมันก็ไว้ใช้เป็นสื่อของเพลง Kill This Love แหละ แล้วก็ถึงเวลาที่สี่สาวนะครับต้องทำลายรูปปั้นนี้แล้ว บอกได้เลยว่า CG ไม่ต้องใช้นะครับ เล่นระเบิดจริงไปเลยทำเอาสี่สาว Blackpink ตัวมัมแมมกันเลยทีเดียว ฉากต่อมานะครับก็เป็นฉากของท่อนฮุกอีกเหมือนกัน แต่เป็นท่อนฮุกครั้งที่ 2 นะครับ ฉากนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่เรียกร้องความสนใจจากผู้ชมได้เป็นอย่างดีมากๆ เพราะว่าถ้าทุกคนได้เห็นว่าฉากนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนทุกคนต้องร้องว้าวแน่นอน และนี่นะครับเป็นความยิ่งใหญ่และอลังการของฉากนี้ แอดบอกได้เลยว่าเงินแสนต้นๆนั้นไม่สามารถทำฉากนี้ได้ออกมาอย่างแน่นอน แค่ค่าทำพื้นก็น่าจะหมดแตะหลักแสนได้แล้วนะ ไหนจะค่าห้องสตูดิโอ ไหนจะค่ากล้อง ไหนจะค่ากองถ่าย แล้วก็ค่าสร้าง Breaking Trap หรือว่ากับดักให้ใหญ่กว่าตัว Blackpink นะครับ น่าจะเสียเงินไปหลายหลักเลยนะครับสำหรับฉากนี้ ฉากต่อมานะครับเป็นฉากท่อนฮุกที่ 2 ของ How You Like That ขอโทษนะครับที่แอดไม่ได้เล่าอย่างเรียงลำดับ แต่ก็ไปฟังกันเนาะ ซึ่งธีมในฉากนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใครที่ชอบหิมะนะครับต้องชอบฉากนี้มากๆ เพราะว่าฉากนี้ yg พี่แกเล่นเอาหิมะเทียมมาเลยนะครับ และแอดก็ไม่รู้ว่าคนจัดฉากนี้ชอบ Game of Thrones หรือเปล่า แต่ฉากนี้มันทำให้แอดคิดถึงซีรีส์เรื่องนั้นจริงๆนะ ความหิมะความกำแพงนะครับ แล้วก็สี่สาว Blackpink ที่เต้นอยู่ตรงกลางใส่เสื้อสีขาวของแบรนด์ต่างๆ เป็นฉากที่แม้แต่หิมะก็ไม่ใช้ CG แต่มันก็ออกมาสวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาที่ yg จ่ายไปแน่นอน ฉากต่อมาฉากตำนานพันล้านวิวของเพลงตูดูตูดูนะครับ หลายคนบอกว่าแอดเรียกชื่อเพลงนี้ผิดนะครับ แต่แอดลองไปค้นในวิกิพีเดียแอดก็เรียกถูกแล้วนะครับ ซึ่งฉากนั่งบัลลังก์ของสี่สาว Blackpink ในเพลงตูดูตูดูนะครับ ใครที่รู้จักวง Blackpink ต้องเคยได้ดูฉากนี้แน่นอน และเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ทำให้ Blackpink ดังมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับ และแอดกล้าพูดเลยว่าฉากนี้เป็นหนึ่งในฉากที่อลังการที่สุดของ Blackpink ได้เลย และฉากนี้นั้น Blackpink ได้อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม Square Up ของ Blackpink ซึ่งลอยอยู่เหนือน้ำ จะสังเกตได้ว่าด้านล่างเป็นพื้นน้ำนะครับ และตรงกำแพงกระจกก็มีน้ำไหลอยู่ตลอด บวกกับแสงสะท้อนของน้ำ แสงจากไฟ ทำให้ฉากนี้นั้น perfect สุดๆไปเลยนะครับ มาที่ฉากต่อมานะครับ เป็นฉากที่เจนนี่นั่งอยู่บนบัลลังก์ และบัลลังก์นี้ไม่ใช่บัลลังก์ธรรมดานะครับ เป็นบัลลังก์หมากรุก ซึ่งแอดบอกเลยว่าการที่จะทำหมากรุกนะครับให้ตัวใหญ่กว่าคนได้เนี่ย และเจนนี่ขึ้นไปนั่งได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ลงทุนมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ลองเทียบดูในรูปภาพนะครับ ระหว่างตัวเจนนี่กับหมากรุก จะดูได้ว่าตัวหมากรุกนะครับใหญ่กว่าเจนนี่เยอะเลย ฉากต่อมาก็เป็นฉากในเพลงตูดูตูดูเหมือนกันนะครับ ฉากนี้เป็นฉากที่เจนนี่นั่งอยู่บนรถถัง ซึ่งประดับไปด้วยเพชรแวววาวนะครับ ฉากนี้เนี่ยถือว่าเล่นใหญ่มากๆเลยนะครับ ถึงขั้นเอารถถังมาไว้ในสตูดิโอเพื่อถ่ายฉากนี้กันเลย และห้องที่ใช้ถ่ายฉากนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเพราะว่าต้องให้รถถังอยู่ได้ ฉากต่อไปนะครับเป็นฉากของโรเซ่ในเพลงตูดูตูดูเนี่ยแหละ ฉากนี้โรเซ่ได้ทำการ cover เป็นเทพธิดานะครับ และแน่นอนว่าการที่ได้ cover เป็นเทพธิดาต้องสร้างฉากนี้ได้สวยงาม ซึ่งออกมามันก็ดูสวยงามจริงๆนะครับ ฉากนี้ได้ช่วยส่งโรเซ่ให้แสดงความเป็นเทพธิดามากขึ้นได้ มาต่อที่ฉากของพี่จีซูนะครับ ฉากหลังนั้นเป็นภาพวาดของเธอ แล้วก็เต็มไปด้วยผู้ชายใส่ชุดสูท และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แอดเห็นพี่จีซูไว้ผมสั้นด้วย แถมเป็นสีชมพู และผู้ชายเหล่านั้นต่างเล็งปืนโทรศัพท์มาหาเธอนะครับ และฉากต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่สวยเหมือนกันเพราะว่าพี่จีซูได้ถือร่ม แล้วด้านหลังนะครับก็เป็นซากรถแถมมีประกายฝนตก เรียกได้ว่าฉากของพี่จีซูในเพลงตูดูตูดูนะครับมีแต่ฉากที่แฝงความหมายและก็สวยงามมากๆ ฉากต่อไปนะครับเป็นฉากสุดท้ายในเพลงนี้ ซึ่งไว้ใช้เต้นเบรกแดนซ์นะครับ ฉากนี้นั้นถือว่า yg ฉลาดมากเพราะว่าพื้นเป็นสีดำและสามารถสะท้อนแสงได้ ทำให้ประติมากรรมที่เหมือนหลังคาเกาหลีนะครับมีแสงสะท้อนด้านล่างทำให้มันดูเต็มแล้วก็ดูสมบูรณ์แบบสุดๆไปเลย ฉากต่อมานะครับเดี๋ยวทุกคนจะว่าแอดเอาแต่เพลงใหม่ๆมา จะทำยังไงได้เนาะก็เพราะเพลงใหม่ๆมันมีแต่ฉากอลังการทั้งนั้น แต่ฉากนี้นะครับบอกเลยว่าถึงไม่ใช่เพลงใหม่แต่มันก็อลังการเหมือนกัน นั่นคือฉากของลิซ่านะครับ ฉากนี้เป็นฉากในเพลง Playing with Fire ซึ่งลิซ่านะครับยืนอยู่บนสะพานที่ยื่นออกมาบนแม่น้ำจำลอง แล้วสะพานนั้นก็ถูกเผาจนไฟลุกท่วมเลย ไปที่ฉากต่อไปกันเลย ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของเพลง As If It's Your Last และฉากนี้นะครับแอดไม่รู้ว่าเขาถ่ายทำอยู่ที่ไหนแต่มันดูอลังการมากๆ ซึ่งสิ่งก่อสร้างในฉากนี้มันมีความกรีกโรมันนะครับ มันทำให้ฉากนี้ดูแพงมากๆ และสถานที่ถ่ายทำเนี่ยแอดไม่รู้ว่าเขาไปถ่ายที่ไหนกันนะครับ แต่มันดูสวยมากๆ น่าไปถ่ายรูปมากเลย ฉากต่อมานะครับเป็นฉากสุดท้ายแล้ว โอ้โห ฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเตียงในฝันของแอดเลยนะครับ เป็นเตียงที่อยู่กลางน้ำนะครับ และด้านหลังก็เป็นแสงออโรรา เป็นฉากที่แฟนตาซีและ fairy tale มากๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ แอดขอย้ำอีกทีนะครับว่าคลิปนี้เป็นความคิดของแอดล้วนๆนะครับ ไม่มีความคิดใครเลย ถ้าไม่ถูกใจใครหรือใครไม่ชอบเนี่ยแอดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ